คำถามเกี่ยวกับพันธบัตรออมทรัพย์ในปีงบประมาณ 2567 นะครับ ครั้งที่ 2 วิธีการจัดสรรพันธบัตรออมทรัพย์แบบ Small Lot First คืออะไรนะครับ หลายท่านสงสัยว่า การจองซื้อนะครับของประชาชนทั่วไปนะครับ ซึ่งจองซื้อผ่าน 6 ธนาคารตัวแทนเนี่ยนะครับ การจัดสรรที่เป็นในรูปแบบของ Small Lot First ที่การันตีว่าเป็นการทยอยจัดสรรและได้กันทุกคนเนี่ยมัน เป็นการจัดสรรในรูปแบบไหน ถ้าเราจองซื้อ 2 ล้าน 3 ล้าน บางคน 4 ล้าน เพราะมันไม่จำกัดวงเงินสูงสุดนะครับในการจองซื้อใช่ไหมแล้วทุกคนจะได้เท่ากันไหม หรือจะได้มากน้อยกว่ากันอย่างไร หรือ เราไปจองวันสุดท้ายมันจะได้หรือเปล่า บางคนสงสัย เพราะนั้นเราไปหาคำตอบกันกับวิธีการจัดสรร ธนบัตรออมทรัพย์แบบ Small Lot First นะครับ การจัดจำหน่ายผ่าน 6 ธนาคารตัวแทนมีข้อสำคัญก็คือวิธีการจัดสรรนะครับ จัดสรรในรูปแบบ Small Lot First ซึ่งเป็นการจัดสรรแบบทยอยจัดสรร ซึ่งหลักการของการทยอยจัดสรรนั้นหมายความว่าเป็นการจัดสรรพันธบัตรให้แก่ทุกคนที่จองซื้อและมีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรอย่างทั่วถึงนะครับ แต่อาจจะไม่ครบจำนวนเงินที่จองซื้อขึ้นอยู่กับปริมาณการจองซื้อนั่นเอง ว่ามีคนสนใจมาจองซื้อกันเยอะขนาดไหน การจัดสรรนะครับจะ ในแต่ละรอบจะจัดสรรรอบละ 1,000 บาทนะครับ และทวีคูณครั้งละ 1,000 บาท โดยทยอยจัดสรรเป็นรอบๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบนะครับตามวงเงินนะ คือการเวียนเนี่ยมันจะเป็นเวียนให้ครบ ตามผู้ซื้อนะครับ ให้ครบทุกรายในรอบแรกแล้วก็รอบต่อไป รอบต่อไป รอบต่อไป จนวงเงินเต็มนั่นเองนะครับ หลักการผมก็มีตารางมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะดูหลักการกันนะ บางคนอธิบายแล้วก็อาจจะยังงงๆอยู่นะครับ คำว่าอาจไม่ครบตามจำนวนที่จองซื้อหมายความว่า เราจองซื้อ 20 ล้านบาทใช่ไหมในครั้งแรก แต่คนมาจองซื้อกันเยอะๆนะทำให้การจัดสรรเราได้รับการจัดสรรเพียงแค่ 2 ล้านบาทจาก 20 ล้านบาทถูกไหมนะครับ เพราะนั้น ที่เหลืออีก 18 ล้านบาทก็จะคืนกลับไปให้คุณนะคือจัดสรรไม่ครบวงเงิน แต่คุณได้รับการจัดสรรแน่นอน มาหลักการจัดสรรแบบ Small Lot First เป็นตัวอย่างกันนะครับ มีผู้จองซื้อในรอบนี้ 4 คน A B C D นะครับ แต่ละคนจองซื้อไม่เท่ากัน วงเงินจองซื้อของนาย A 40,000 วงเงินจองซื้อของนาย B 2,000 วงเงินจองซื้อของนาย C 35,000 นะครับ วงเงินการจองซื้อของนาย D 50,000 รวมทั้งสิ้นนะครับ มีวงเงินจองซื้อ 127,000 บาท แต่การจัดจำหน่ายนะครับของพันธบัตรนะครับ วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 เพราะฉะนั้นเกินมา 27,000 วิธีการจัดสรรจะจัดสรรรูปแบบนี้นะครับ รอบที่1นะทวีรอบละ 1,000 รอบที่1นะครับใน A ใน B ใน C ใน D ได้คนละ 1,000 เท่ากับรอบที่1ได้จัดสรรครบนะ 4,000 บาทนะครับ จัดสรรสะสม 4,000 วงเงินคงเหลือที่ต้องจัดสรรอีก 96,000 บาท รอบที่2ใน A ใน B นะครับใน C ใน D นะได้คนละ 1,000 เหมือนกัน รอบจัดสรรนะครับรอบที่2นะครับ 4,000 สะสม 8,000 วงเงินคงเหลือนะครับ 92,000 นะวงเงินคงเหลือจาก 100,000 นะเหลือ 92,000 แล้วตอนนี้ นะครับรอบที่3ใน A 1,000 ใน B ไม่ได้รับการจัดสรรเพราะ ครบวงเงินที่ใน B ได้จองซื้อแล้ว 2,000 นะ ก็หลุดไปนะครับก็จัดสรรให้ C D นะเท่ากับรอบที่3 A B A C D นะได้คนละ 1,000 เท่ากับรอบนี้จัดสรร 3,000 สะสม 11,000 บาทคงเหลือ 89,000 บาทแล้วก็จัดสรรไปเรื่อยๆจนมาถึงรอบ30มาดูกัน รอบ30ใน A 1,000 นะ C 1,000 ใน D 1,000 รอบนี้ 3,000 บาทวงเงินจัดสรร สะสม นะครับ 92,000 บาทคงเหลือ 8,000 ที่ต้องจัดสรร รอบที่31นะครับ 1,000 บาทใน A ใน C ใน D คนละ 1,000 บาทนะครับ รอบนี้ได้ จัดสรร 3,000 นะครับสะสม 95,000 บาท คงเหลือ 5,000 บาทรอบสุดท้ายนะการจัดสรรนะครับ ใน A 1,000 ใน C 1,000 ใน D 1,000 นะครับรอบนี้จัดสรร 3,000 บาทสะสม 98,000 บาทนะครับคงเหลือ 2,000 บาทคราวนี้ไอ้วงเงินที่คงเหลือเนื่องจากการจัดสรรเนี่ยมันครบทุกคนแล้วมันเหลือ 2,000 2,000 ไม่สามารถไป จัดสรรนะครับอีกรอบหนึ่งได้เพราะมันจะไม่ครบทุกคนเพราะนั้น มันก็เป็นอันจบสิ้นนะครับ วงเงินคงเหลืออยู่ 2,000 จะไม่รับการจัดสรรเนื่องจากวงเงินไม่เพียงพอต่อการจัดสรรให้กับผู้ซื้อทุกรายนะครับนี่คือหลักการนะครับในการจัดสรรนั่นเองสรุปการได้รับการจัดสรรใน A นะครับจองซื้อ 40,000 แต่ได้รับการจัดสรรจริง 32,000 บาทใน B จองซื้อ 2,000 ได้รับการจัดสรรครบวงเงิน 2,000 บาทใน C นะครับ ใน C นะครับได้วงเงินจองซื้อ 35,000 บาทได้รับการจัดสรร 32,000 บาทคืนนะได้เงินคืน 3,000 บาทใน D นะครับจองซื้อ 50,000 บาทได้รับการจัดสรร 32,000 บาทแล้วก็คืน 18,000 บาทนี่เองนั่นเองนะครับเพราะนั้นการจัดสรรเนี้ยจะเป็นการจัดสรรวงเงินเท่ากันทุกรายนะครับในรอบสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดมันจัดสรรไม่ครบตามรอบมันก็จะเป็นอันนะครับเก็บเงินเหล่านั้นไว้นะวงเงินคงเหลือนั้นเก็บไว้เพราะว่าถือว่าจัดสรรไม่ได้ ตามจำนวนคนนะผู้ซื้อก็ต้องเก็บเอาไว้นั่นเองนะนี่คือหลักการของ Small Lot First นั่นเอง มันเป็นการการันตีว่าทุกคน นะครับที่ ซื้อหรือจองซื้อพันธบัตรนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์ตัวนี้นะครับจะได้รับการจัดสรรแน่นอน 100% ทุกคนไม่ว่าจะจองซื้อวันไหนก็ตามขอแค่จองซื้อได้แล้วก็หักชำระเงินได้ตามปกติก็จะได้รับการจัดสรรแค่จะได้ครบตามวงเงินหรือไม่ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ซื้อว่ามีเยอะมากน้อยเพียงใดเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นการจัดสรรนี้นะ ที่เราจัดสรรผ่าน6ธนาคารตัวแทนเนี่ยนะครับ เราจองซื้อ 19 20 21 สิงหาคม 2567 จองซื้อ 3 วันนะครับและได้รับการจัดสรรนะครับในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ หาก วงเงินไหนนะครับกรณีที่การจัดสรรหรือได้รับการจัดสรรไม่ครบตามวงเงินวันที่ 22 สิงหาคมนะครับก็จะมีการนะแจ้งให้ผู้ซื้อได้ทราบและรับเงินคืนนั่นเองในวันถัดไปนะครับคือวันที่ 22 สิงหานะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ เป็นสายออม พันธบัตรนะครับออมทรัพย์นะพันธบัตรรัฐบาลตัวนี้นะครับก็ห้ามพลาดเด็ดขาด วินัยการเงิน ของประชาชนทุกคนเนี่ยขึ้นอยู่กับวินัยในการออมนะมันจะสร้างรากฐานที่ดีในทางด้านการเงินในอนาคตเพราะนั้นลองดูนะครับพันธบัตรออมทรัพย์ไม่เสียหายนะครับเรียกว่าความเสี่ยงต่ำมากเลยทีเดียวนะลองดูกันครับ